สบายดี สวัสดี เอฟ ซี ยามเช้าเด้อ สวัสดี พี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศเนาะ มื้อนี้ทุกคนน้องลี่ยังอยู่ล้องชานเนาะ ตอนนี้ก็คือเป็นเวลาเจ็ดโมงเช้าทุกคนี
สบายด
เฮาพากันตื่นสวยเนาะ พ่อให้พ่อนึ่งข้าวให้กิน <laughs> เป็นลูกสาวที่แสนดีมากเลย ตอนนี้น้องลี่ตื่นมาเจ็ดโมงเช้าแล้วเห็นน้ำหมอกแบบเต็มเลยทุกคน มื้อนี้อากาศหนาวกว่าแต่ละมื้อเนาะน้องลี่เลยอดบ่ได้ว่าสิมาถ่ายคลิปให้ พี เอฟ ซี เบิ่งตอนแรกว่าสิมาเก็บผักอยู่สวนซื่อๆเนาะ เก็บผักไปแกง แล้วทุกคนเบิ่งภาพบรรยากาศมื้อนี้ นี่ ภาพอยู่กล้องคือว่าบ่เห็นหลายปานใดเนาะ แต่ว่าความจริงหั้นนะหมอกหนาเต็มเลยทุกคนเนาะ นี่ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศหน้าบ้านน้องลีเองเนาะ ป้าปานไปเก็บผัก เอาไหม มื้อนี้เป็นมื้อที่น้องลี่เก็บผักอยู่สวนไปแกง
อันนี้ดิ
อืมบ่เอาไปเอาผักกาดไป อันนี้ก็คือมักบวบเนาะทุกคนเนาะ น้องลี่สิเก็บเมื่อเวียง เพราะว่าน้องลี่ใกล้จะได้เมื่อเวียงแล้วเนาะ ไป อืมนี่เป็นแบบนี้เป็นแมงเลยนี่ เป็นแบบนี้ ไป สวนนี้ก็โตใกล้เข้าเอาเท่ว่าสวนนี้ก็ได้อัดสมัยมันก็ยังเข้าอยู่ความว่าเก่งอะนะ ไป นี่เจพุ่น เจพุ่น อืม อืมนี่เอาผักกาดอันนี้นะ เออ ลกเอาเลย ลกเอาเลย นี่ คือจังในนี้แล้วลกเอาเลยนี่ แล้วเราก็จึงไปอันนั้นเอา เออ ลกแล้วก็อันเด็ดหากมันออกก็ได้ปาน เออ นี่ เดี๋ยวเก็บผัก เออ เก็บผักนี้แล้วแล้วน้องลี่สิพา พี เอฟ ซี ลงไปเบิ่งอันมักแต่งที่น้องลี่ถ่ายไปมื้อนะฮะเนาะ มื้อนี้มันใหญ่แล้วทุกคน มึงมาจับกล้องให้สลี่สลี่สิลกก็ได้ ให้น้องปานเป็นตากล้องให้เนาะ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิได้เมื่อเวียงปะน้องปานแล้วทุกคน คิดฮอดบ่คิดฮอดสลี่บ่ปาน
คิดฮอด
เป็นเด้อคือคิดฮอดฮะเป็นเด้อคือคิดฮอด
อืม
โอ้โหน้องลี่มาน้องปานมานอนนำทุกคน มานอนนำเฉพาะมื้อที่บ่ได้ไปโรงเรียนเนาะ อันนี้ก็คือผักหัวขาด อันนี้คือผักที่แม่บางเพิ่นปลูกเองทุกคน ผักปลอดสารพิษแท้ๆก่อนนี้ ใส่ฝุ่นก็ใส่เป็นฝุ่นขี้ไก่ อันนี้เราสิเอาไปแกงใส่ซีนหมู ปะไว้กับบ่บ่ค่อยมีคนกินน้องลี่กับหมาแล้วสิเอาไปเอ็ดกินจ้ะ ปานเฮียนได้เป็นที่เดียวปาน
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง โอ้เก่งแฮะ
เจ้าครูว่าให้ลูกฟัง
ว่าแนวเด้อ
ปานจะเป็นที่หนึ่ง
อืมเจ้าครูก็โซมเสยว่ะ
เออ
เจ้าครูว่าแนวเด้อ
ตบมือแล่
ตบมือแด้
อืม
แล้วปานเอ็ดเด้อเด้ออยู่
กันยิ้มเอ้ย
ยิ้ม
เออ
บ่ได้รางวัลว่าได้ที่หนึ่ง
ก็บ่ฮู้
ผักกาดอันนี้บ่แน่ใจว่าเพิ่นเอิ้นผักกาดอันใดทุกคน เดี๋ยวให้เบิ่งเด้อ น้องปานจับกล้องบ่เห็นหัวละอันนี้ นี่ทุกคนอันนี้คือผักที่แม่ของน้องลี่ปลูกเองเนาะ จะเอาไปแกงสุหลานกับพ่อกิน
ตัวนี้ว่ะ
ผมบัวยาวๆเออตัวเดินล้มแล้วจึงเอาเด้อตัวเดินบ่ล้มแล้วบ่เอา
ตัวนี้ ตัวนี้มันล้ม น้องปานได้เก็บเอา สาลีเธอมาเก็บ
ก็อาจเป็น ไปกับอากาศด้านบน สวัสดีครับ วันนอก
นี่ทุกคน
ก็พามาเที่ยววัด
เอาไปซื้อแกง
คนก็เยอะ
แกงผักที่
มาเที่ยว
ที่เก็บไปเมื่อกี้
ก็
ที่นี่ น้องปานก็ มาเก็บผักอันนี้สาวลี่มาเก็บ ไปใส่แกง
บรรยากาศภายในวัดนะครับ การเยี่ยมชม ซึ่ง
ป้าทุกคนมักหลายๆเลย
อึ๊บ
นี่นี่นี่ดอกมัน
ไป
นี่นี่
เออ นี่ทุกคนมันเริ่มเป็นมากแล้วนะ นี่ดีใจละ นี่ทุกคน นี่ ลูกแตง นี่นี่นี่หน่วยนี้ก็ได้นี่
อุ้ย
แต่ว่ายังบ่ปิดปิด นี่เบิ่งหน่วยใหญ่พี่ ไปเบิ่งหน่วยใหญ่พี่เด้ นี่
โอ้
อันนี้คือมะแตงหน่วยใหญ่
มักแตงสดๆเลย
สดสดธรรมชาติเลยเด้ลกเอา ฮะ
เออ
ฮะใช่ปะ ครัวว่าหรือแกงว่าเนาะ นี่ละหน่วยนี้ก็ใหญ่ละหน่วยนี้ นี่
อุ้ย น้ำตาลนะฮะอันนี้นะ
อืม เฮ้ยอย่าแตะมันเลย
เฟนเดอร์
นี่
อุ้ย
นะฮักตะมุตะมิ
เน่เน่
อืมไป พอ ไปเดี๋ยวไปพา พี เอฟ ซี ไปเบิ้งบรรยากาศอยู่ด้านถึงเนาะอันนี้จะเป็นบรรยากาศบ้านนุ่งลี่เองเด้อทุกคนบรรยากาศยามเช้าตอนนี้เจ็ดโมงซื่อๆได้เนี่ยเจ็ดโมงกะแบบยังเช้าเฮงเนาะ
แปดโมงก็ยังเช้าอยู่
ไป
เช้าเช้าเลย
เดี๋ยวเก็บเอามักบวบเลยป่าน
เออมักบวบ
อันที่เห็นหอมอันนี้ยุ่งๆเนี่ยนี่ฮันบ่ไม่อย่างใดทุกคนใกล้มาใกล้มาเคี่ยมัน นี่ เดี๋ยวเลาะเก็บบักบวบ อันนี้นะ แก้ละถ้าหาบ่ปิดไวๆมันก็แก้เดี๋ยวฟ้าปิดนะปานอยู่ดอก
อ้าว
เฮลี่สิถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่ง
ก็ปิดอันหนึ่ง
ปิดแล้ววะ นี่เอามาเอาอยู่เนี้ย
ก็แมงยามสี
เออ นี่ ได้กินดีแท้ดีว่าหมักเบือบหมักบวบเขื่อนี้นะ เป็นดีขนาดเลย ใส่ เบิดเดียว
เด้ บ่เก็บดอกมันนะ
เออเอาแต่มากมากมันจะเอามือเวียง ปิด หักเอาเลย หักพุดเอาเลยมันก็ได้ ใช่
เด้
เออเอา ปีนมา ปีนมา
ไปกับ
ป้าหนาวขนาดมือเย็นขนาดเลยนี่น้อยนั่นก็เอาเลยเห็นนะ อืม นี่นู่นนี่กะสิปิดเอาเลยทุกคนเพราะว่าปะไว้มันกะสิแก้ทีมละลาพ่อเพิ่นบุกินนะ ตรงนี้จะเอามือเวียง
อ๋อเป็นตะมุตะมิ
ทมุตะมิ นี่ทุกคนบรรยากาศยามเช้าบ้านน้องลี่นะทุกคน หนาวก็ เห็นหนาวๆเห็นหมอกลงแบบนี้มีแต่สิบเอ็ดองศาทุกคนสิบเอ็ดองศาได้นะสิบเอ็ดองศาก็ได้นุ่งเสื้อยาวใส่แล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวจักน้อยน้องลี่สิมาถ่ายให้ พี เอฟ ซี เบิ่งอีกตอนนี้น้องลี่ขอตัวไป แต่งอยู่แต่งกินก่อนนะทุกคนเนาะบ๊ายบาย หลังจากที่ตอนนี้แปดโมงเช้าแล้วทุกคนเบิ่งบรรยากาศยังแบบ มืดครึ้มมีหมอกอยู่คือเก้าเนาะเมื่อวานนี้กะตอนบ่ายสี่โมงตอนสี่โมงเย็นฮะทุกคนกะ มืดมืดครึมครึมเฮ็ดคือฝนสิตกนี่ก็แต่บ่ตกเนาะหลังจากที่น้องลี่ แต่งกลิ่นไว้เรียบร้อยแล้วน้องลี่สิมาฮดสวนให้แม่เนาะนี่คือชีวิตประจำวันของน้องลี่ที่ได้เฮ็ดแทนแม่เมื่อน้องลี่มาลองสารถ้าฮักแม่บ่อยู่เนาะทุกคนเนาะเวียกก็สิหลายๆหัวยุ่ง สิบโมงสิบเอ็ดโมงจึงได้กินข้าวเช้าทุกคนสวนพัดบ่ได้มีแต่บ้อนนี่เนาะสวนพัดมีอยู่โพดแน่น้องลี่ตื่นมากะ แต่งกินฮดสวน เมียนเหือนเมียนซานเนาะมื้อนี้แฮงสิยุ่งทุกคนเอ้ยมื้อนี้นะอะให้น้องป่านจับกล้องให้น้องลี่สิฮดสวนเด้อ โอ้ย อันนี้ท่านเป็นน้ำซางทุกคน น้ำซางเนาะ บ่แม่นน้ำบาดาลบ่แม่นน้ำประปาเด้อ อยู่ล้องซานเฮาบ่มีน้ำประปาทุกคน ส่วนหลายมีแต่น้ำซางเนาะ อธิบายเลยได้แม่ตากล้องนี่ก็ได้ <laughs>
บ่รู้อธิบาย
เป็นแต่เราบ่ฮู้อธิบาย
บ่รู้นำ
ฮะ
บ่รู้นำ
อันนี้จะเป็นแกงที่น้องลี่เฮ็ดแกงทุกคน แกงซีนหมูลาดใส่กับ ผักกาด ปลอดสารพิษที่แม่น้องลี่ปลูกไว้นะทุกคนเนาะ นี่ถ้าผู้ใดอยากกินก็ มายามน้องลี่ได้ทุกคนเด้อเนาะ แกงใส่ผักกาดสู่หลานกินแบบง่ายๆเนาะ โอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่กับสิขอตัวลาไปก่อนเด้อเนาะนี่อันนี้คือผักที่นางปานดำเพื่อนได้ไปเก็บมาไว้ใส่แกงเนาะเอาไว้นี่ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่กับสิขอตัวลาไปก่อนเด้อฝาก พี เอฟ ซี ติดตามน้องลี่น้องปานเด้อเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าถ้าหากน้องลี่เมื่อเวียงแล้วกะบัญชี เอฟ ซี กะสิบ่ได้เห็นน้องปานแล้วน้องปานกะสิบ่ได้มาถ่ายคลิปกับน้องลี่แล้วเนาะ น้องปานถามน้องลี่ว่าอันอีกโดนว่าสิมาว่าซั่น ยังบ่ฮู้มือคือกันเด้อทุกคนเด้อเนาะช่วงนี้เอื้อยคลอดลูกก็ต้องได้อยู่คู่เอื้อยก่อนเนาะ โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
พระธาตุชัยภูมิ กับวันหยุด